เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ครับมันเป็นพื้นพรมเดิมของลูกค้าอยู่แล้วถ้าเราติด เอ่อตัว เทปกาวไปเนี่ย มันจะทำให้ทิ้งคราบกาวไว้ เพราะฉะนั้น เราก็เลยจะต้องปูเป็นเทปหนังไก่ซึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะ ก่อนที่จะปู มันจะไม่ติดเนี่ยเขาก็จะติดเทป เห็นไหม ติดโดยรอบพื้นที่ ว่าจะปูเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มที่จะลง เทปกาวสองหน้าแล้ว ไอเทปตัวเนี้ย นี่มันเป็นอย่างนี้สีเหลืองๆเนี่ย ไอเทปตัวเนี้ยคือมันติดได้ทั้งสองด้าน ความยาวเท่าไหร่ก็ ไล่ไปเลย ถึงตอนนี้ก็เริ่มเอาพรมมาลงแล้วครับ หลังจากลงพรมเสร็จ พรมมันจะมีหน้ากว้างของมันอยู่เนี่ย ก็ลอกเทปกาวเมื่อกี้อะที่ ที่แกะออกไปแล้วเนี่ย เนี่ยที่สีเหลืองๆเนี่ย ดึงออกมาได้เลย เนี่ยก็ค่อยๆดึง เป็นไงบ้างครับพื้นที่ขนาดนี้คิดว่า ใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากปลายทางนะครับ ไม่เป็นไรครับเนี่ยครับ โปโปโปไปเขาว่าใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดตรงขอบ กรีดไปเลย กรีดเสร็จแล้วทำยังไงใช้ปลายคัตเตอร์ตัดออกเดี๋ยวจะให้ดู นี่เดี๋ยวดึงออกให้ดูเลย นี่เดี๋ยวกัน เห็นปะมันจะเป็นขอบอย่างเงี้ย เพื่อตัวเนี้ย เนี่ยดูพี่เขาก็จะกอดไปสุด สาไปเขาก็จะดึงแล้วดึงเห็นไหมมันจะดึงง่ายมากเลย นะ ดูที่ขอบ มันจะเรียบเสมอกันเลย เห็นเปล่า ต่อไป ก็มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือลืมแจ้งไปนิดนึงไอ้ตรงพรมเนี่ยก็คือเราต้องติดเทปให้มันเป็นเหลี่ยมของทุกด้านนะครับตามขอบของพรมที่เราจะติดอ่ะ พรมมันจะได้ไม่เผยอ เขาก็จะติดเทปอย่างเมื่อกี้ที่ให้ดูเนี่ย แล้วก็ค่อยๆลอกตัวนี้ก็ดึงออกมาแล้วก็ดึงมาได้เลย อุปกรณ์ของเรา จริงๆมันก็ใช้ clicker ครับ แต่พอดีตัวนี้พื้นที่มันเล็กครับก็เลยไม่ก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้แต่เดี๋ยวถ้าวันหลังมีเป็นตัว clicker เดี๋ยวจะมา ส่งไปให้ดูนะครับถ่ายไปให้ดูใหม่ เนี่ยเราก็จะได้หนึ่งแถวแล้ว ตัดออกอย่างง่ายดายตามรอย นี่ดูพื้นที่รอบๆมันจะเหลือเก็บงานอยู่นิดนึง ตรงด้านขอบปีกข้างๆเดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวเขาจะตัดพรมไอ้ตรงส่วนที่มันเกินออกมาแต่ว่ามันจะมีเทคนิคเพราะว่า พื้นข้างล่างเนี่ยเออเหมือนประมาณว่า ถ้าเราไม่ ไอเนี่ยเออถ้าเรากรีดเส้นเนี่ยแล้วมันไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโดนพื้นของเขา ทางทีมงานช่างเนี่ยเขาก็จะใช้อันนี้เป็นทริคครับ เออใช้เทปกาวเนี่ย มาทำเป็นเส้นอย่างนี้ไว้ซึ่งจะไม่โดนเส้นแน่นอน ให้มันเพเยอะเพเยอะหน่อยครับยังไงก็ไม่โดน เนี่ยครับเรียบร้อยเส้นออกมาเป็นแนวตรง ดิ่งจะเหลือขอบที่เห็นข้างๆอยู่สองอัน น่าจะเป็นเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่เขาก็จะเก็บงาน ตอนนี้ก็เริ่มลงเทปหนังไก่ต่อเก็บขอบด้านข้าง นะ ขอบด้านข้างที่เหลือทางทีมติดตั้งของเราก็จะเก็บงานตรงปีกตรงนี้ซึ่งหน้าพรมมันเข้ามาไม่ถึง ก็มาดูวิธีการกันว่าเขาเก็บยังไง เขาก็จะรีดเอาพรมวางไปก่อน พอวางพรมไปเสร็จเนี่ยปึ๊บ ลูดครับลูดลูดมันจะมีรอยมันจะมีรอยของพรมอยู่ ใช้ปลายของคัตเตอร์นะลูด ลูดไปเสร็จเนี่ยน่าจะมองเห็น เห็นไหม ตรงเนี้ยที่นิ้วชี้อยู่อ่ะ เนี่ย พอรีด พรมมันจะได้ตำแหน่งเป๊ะ พอดี ค่อยๆรีดเลยครับใช้คัตเตอร์ปาดบางๆ เดี๋ยวมาดูกันว่า รอยเป๊ะเนียบหรือเปล่า นะ ค่อยๆครับค่อยๆครับ อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึง อ่า นี่เดี๋ยวเรามาดูรอยกันเห็นไหมแทบจะมองไม่เห็นเลย เป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วเก็บด้านข้างอีกหน่อย ใช้หลักการเดียวกันใช้หลักการเดียวกันเดี๋ยวปูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเออเนี่ยพอปูเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ พื้นที่เล็กๆอันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สักห้านาทีได้ดูความ เรียบร้อยของงาน อ่า รีวิวรีวิว เห็นไหม ทุกขอบทุกขอบ ดูจากมุมออกมาแล้วสวยงามนี่ ยิ้ม